นี่เวลา การ ก็นาน พอจะประเมิน ก็3 ชั่วโมงกว่าละคำมั่นสัญญา ที่ว่ากันไว้เอา3:15 นาทีเมื่อไร ก็จะลาลงนะนี่ถึงกำหนดนะ กฎเกณฑ์ดีกาตัวฉันนี่นาจะลาโยมลง เมื่อหวนอะไร ใจ จะขาดต้องแรมนิราชสู่ถิ่นแดนไกล จะจากโยมไปหัวใจ สะท้อนเหมือนเวสสันดรละจากพุทธสดีกลับหน้า มาสั่งกลับหลังมาลาแล้วตัวฉันนี่นะจะจากโยมมาที่กันวันนี้จะจากโยมไปคงได้รายราตรีนับ ตั้งแต่นี้ก็เห็นจะนานคุณโยมจ้าอย่าว่าฉันจาก เพราะความจนยากตัวฉันต้องจากโยมไป จะจำทิวทัศน์ชื่อวัดเอาไว้ จะจดจำไป นะทอดชายก็จีวร ทำไมมุยมอนละคงจะได้กลับมาถ้าลืมจะคิดนะถ้าผิดนะจะถามชื่อเสียงเรียงนามของวัดนี้จนสิ้นชีวีนะจะไม่ขอลืมเลยจนร่างกายเกยนะสู่บนเชิงนะตะกอนละพอเอ่ยปากลาลังหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็โยมจ้าที่นั่ง ตัวฉันขอสั่งเอาไว้เป็นอนุสรณ์ จบแรเทศเรื่องเวสสันดร ฉันขอตัดตอนละรวบรัดตัดลงก็เวลานี้นะก็3 โมงตรงฉันขอลาลงและคุณโยมจ้า ลาลงแล้วละคงจะได้กลับมาและคุณโยมจ้า ฉันขอลาลง ลาเอ่ยลาไว้พบกัน วันหน้าใหม่วันนี้ขอไกลจำจากลา จะขออวยพรเมื่อตอนนั่งเทศ ทั่วทุก ทุกท่าน ที่นั่งล้อมวง ขอให้ท่านบรรลุ อายุยืนยง ตามความประสงค์ที่ได้เจตนา ขอให้เจ้าภาพนั้นบังเกิด ประเสริฐหันษา ขอให้รวยทรัพย์ ไร้โรคา ทั่วหน้ากัน ให้มีเงินทอง นะให้มีเงินทองตั้งเป็นเศรษฐีถูกรถ เตอรี่รวยหลายร้านคนใช้หลายคนบุญดล บันดาลรถยนต์ ยวดยานสำราญอุรานะมีเรือนหลายหลัง ตั้งเป็นตึก รวยพิลึกสมนึกสมหน้าเพื่อนบ้านนับถือขึ้นชื่อหรือชาเรียกคุณนายคุณนา เพราะว่าร่ำรวย จะทำอะไร หรือข้า จะทำนาขอให้โชคอำนวยให้เป็นนายทุนผลบุญชูช่วยก็ให้ร่ำรวย ยิ่งกว่าเขา มีนาทุ่ง ให้เขาทำมีนาดำให้เขาเช่าไม่ต้องเดือดร้อนนอนอย่างเขา ให้เก็บค่าเช่าได้ปีละ 9,000 เกวียนถ้ามีลูกหญิงขอให้เป็นคุณนายถ้ามีลูกชายขอให้เป็นเสมียนก็ให้ร่ำรวยกว่ามวยแชมเปี้ยนเงินทองร้นเปรียมนับเกวียนกายกองให้ได้ดังพอลังหนึ่ง นะที่ฉันลำพันละข้าวของครบคันนะไม่บกไม่พองมีคนรับใช้มีไว้สำรองยิ่งชายเนืองนองเงินทองครบครัน จะนึกสิ่งใดขอให้ได้ดังนึกมีแบงเป็นปึกอัดเต็มหนึ่งกำปั้นมีปืนไกลกลและมีคนป้องกันทั้งกลางคืนกลางวัน ให้ผัดกัน อยู่ ยาม